วันนี้มาล้างหม้อน้ำมิเนียมของ pcx ของผมเองนะครับ นี่ เพิ่งไปทำเครื่องมายังไม่ได้ล้างหม้อน้ำเลย มาดูล้างหม้อน้ำมิเนียม ถ้าเป็น ของเดิมมันจะถอด ที่ตูดหม้อน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออกได้เลยแต่ ของผมเป็นหม้อน้ำมิเนียมถอดออกไม่ได้นะครับ ต้อง ถอดที่สายเลย เนี่ย แล้วก็เปิดที่ฝานะครับ ให้อากาศมันเข้า น้ำจะ ไหลออก เดี๋ยวคราวนี้ก็ไปเอาน้ำยา ล้างหม้อน้ำนะครับมาเติมใส่ ครับผม พอปล่อยน้ำออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่น้ำยา เป็นน้ำยากัดสนิมหรือว่าน้ำยาล้างหม้อน้ำนะครับนี่ สั่งมาจาก พวก Lazada จะใส่เข้าไปในหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ สตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณ 15 หรือ 20 นาทีก็ได้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะใส่น้ำยา หลังจากใส่น้ำเต็มหม้อน้ำแล้วนะครับ ใส่น้ำยาเข้าไป แล้วก็ ปิดฝา แล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วอีก 10 นาทีมารอดูกัน ครับหลังจาก สตาร์ทรถ แล้วก็ล้างหม้อน้ำเสร็จไปที่เรียบร้อยต่อไปก็ เปิดเอาน้ำออกนะครับ ต่อไปก็เปิดเอาน้ำออกนะครับ พอเปิดเอาน้ำออกก็ อย่าเพิ่งเติมน้ำยานะครับ สตาร์ทเครื่องรถต่อแล้วก็เอาน้ำใส่ที่หม้อน้ำเพื่อ ล้างพวกน้ำยาในหม้อน้ำให้มันออกมาให้หมดนะครับ